ยิ่งใหญ่มากครับทุกคน โอ้โห
คุณคิมมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับ เกี่ยวกับเรือของประเทศเจลมาที่ลุกล้ำน่านน้ำของฝั่งรัฐบาลโลกครับ จากที่พลเรือเอกอาคาอิยุทธได้ออกมาให้สัมภาษณ์ไปนั้น
สวัสดีครับทุกคนผม NEGI ครับผมวันนี้ฮะผมจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศงาน Kick Off นะครับของ One Piece Film Red เนื่องจาก ไมค์ wireless ที่ผมเอาไปแม่งพัง เสียงไม่เข้า หายหมดที่สัมภาษณ์กันมา เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ทุกคนฟังกันละกันนะครับว่าในงานมันมีอะไรกันบ้างไปกันเลยครับ เพราะเราอุตส่าห์ไปถ่ายมาแล้วนะครับทุกคนเราจะไม่ให้ footage ของเรามันเสียนะครับผมเพราะฉะนั้นผมจะพาไปดูว่าในงานมีใครมาร่วมงานกันบ้าง แล้วก็ในงานมีแล้วงอในงอในงอนั่นครับแล้วก็ในงานเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับผมที่หน้างานนะครับทุกคนก็จะมี Backdrop One Piece Film Red นะครับผมก็จะมีแชงค์มีลูฟี่แล้วก็มี Uta นั่นเองนะครับแล้วก็จะมีรูปภาพตัวละครนะครับของเรื่อง One Piece นะฮะกับกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนะครับไม่ว่าจะเป็นลูฟี่โซโลโรบินว้าวโรบินนี่สวยมากนะครับแฟรงกี้อูซบซันจินามิอู้นามิดีมากครับชอปเปอร์เรือเตาซันซันนี่ที่เป็น character แล้วก็ตัวละครสำคัญครับที่ขาดไปไม่ได้เลยนั่นก็คือ Uta ลูกของแชงค์นั่นเองครับก็จะบอกว่าแต่ละตัวละครนะฮะก็จะมีการใส่ชุดธีมที่เป็นแบบเป็นโจรสลัดนะอันนี้ไม่แน่ใจว่าในเรื่องจะเป็นแบบนี้หรือเปล่านะครับแต่ว่าจากที่ character ที่ตั้งอยู่ในงานอย่างนี้นะฮะโอ้โหก็ต้องบอกว่าสวยมากๆนะครับทุกตัวละครในธีมนี้เลยนะครับและนอกจากนี้ครับในงานก็ยังมีบูธของเด็กช็อปนะฮะที่จะมีของขายไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ากระปุกออมสินที่เป็นผลปีศาจรวมไปถึง figure ต่างๆครับ และนี่อะไรครับเนี่ยแถวต่อแถวซื้ออะไรกันครับเนี่ยโอ้โหต่อแถวกันยาวเลยอ๋อ ต่อแถวถ่ายรูปกับนักพากย์ลูฟี่หรือพี่จูนอิทธิพลของเรานั่นเองนะฮะโอ้โหคิดว่าดาราเกาหลีแล้วเราก็ได้ทำการเปิดคลิปกับพี่จูนนะครับแต่ว่าเป็นแบบนี้ฮะ
One Piece Film Red Kick Off ครับ
ใช่แล้วครับเสียงไม่มีครับ และเราก็ยังได้สัมภาษณ์พี่ไบค์
One for All อย่างยืด
เสียงก็ไม่มีอีกเช่นกันครับ รวมถึงยูทูบเบอร์ชื่อดังครับนั่นก็คือคุณคิมรามูเนะ
คุณคิมมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับ เกี่ยวกับเรือของประเทศเจลมาที่ลุกล้ำน่านน้ำของฝั่งรัฐบาลโลกครับ จากที่พลเรือเอกอาคาอิยุทธได้ออกมาให้สัมภาษณ์ไปนั้น เป็นการควบคุมเรือผิดพลาด ที่ทัศนวิสัยในตอนนั้นมีหมอกค่อนข้างมาก ทำให้ได้ไปเจอเข้ากับ Knock Up Stream น่ะนะเลยทำให้ลุกล้ำเข้าไปในน่านน้ำ ยังไม่ตั้งใจทางผบ.ของประเทศเจ้ามากก็ได้ทำการติดต่อมาเพื่อขอโทษแล้วทางเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจแต่ว่ามีเสียงมาจากเหล่าโจรสลัดว่าที่แบบนี้ไม่เห็นเก่งเหมือนตอนที่ปราบปรามโจรสลัดที่มารีนฟอร์ดเลยนะครับ
และเราก็ยังได้สัมภาษณ์คนอื่นๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องหลินกับพี่โบช่อง Spirit Channel
ฉันจะเป็นชาโจรสลัดให้ได้เลย
มีคนหนึ่งครับที่เขาแต่งคอสเพลย์มาเป็นมังกี้ดีลูฟี่เราก็ได้สัมภาษณ์เขาครับ เสียงก็พังอีกเช่นกันครับ จากภาพนะครับทุกคนก็จะเห็นว่าเราลูกเรือนะครับวันพีซเนี่ยจะมากันเต็มพื้นที่เลยนะครับเราก็จะใส่หมวก Film Red กันเกือบทุกคนเลยเนี่ยโอ้โหก็ต้องบอกว่าเป็นงานที่รวมเหล่าแฟนของ One Piece ที่รวมกันเยอะมากๆนะครับ ก่อนปิดงานสุดท้ายครับโอ้โหมีการดึงธงนะฮะของเรื่อง One Piece Film Red ที่ต้องบอกว่าเดี๋ยวผมเอาภาพโดรนให้ทุกคนดู ยิ่งใหญ่มากครับทุกคน โอ้โห แต่มันยังมีความหวังอยู่ครับ เพราะคลิปปิดเสียงไม่พังครับ เพราะฉะนั้นเราไปดูคลิปปิดกันครับ
แล้วก็จบไปแล้วครับสำหรับภาพบรรยากาศงานที่ต้องบอกว่าเป็น Kick Off ของ One Piece Film Red
ครับผม
เป็นไงบ้างครับพี่
จะเป็นลม
เพราะว่าอะไรครับพี่ เพราะว่าเหนื่อยแฟนๆ มาพบเจอ
ไปครับคืออากาศร้อนหนึ่งแล้วก็ความร้อนแรงของภาพยนตร์เรื่องนี้รับรองได้ครับ
นี่โอ้โห
นะ
อยากให้พี่ฝากอะไรถึง One Piece Film Red วันนี้หน่อยครับ
ก็ฝากให้ทุกคนติดตามในโรงภาพยนตร์เท่านั้นนะครับ
ครับ
คุณจะได้ทั้งภาพและเสียงที่เต็มอิ่ม แง้มนิดนึงว่าคราวนี้
อะไรครับ เอาให้ผมรอ
ดีแน่นอนครับผม
อ๋อ โอเคนะครับ ก็อย่าลืมไปติดตามรับชมกันนะครับที่ 16 ถึง 21 นี้นะครับถ้าใครที่อยากจะดูก่อนนะครับ
ครับผม
ก็จองตั๋วจองอะไรกันได้แล้วนะครับ One Piece Film Red นะครับ วันที่ 25 สิงหาคมนี้นะครับ พร้อมกันทั่วประเทศ แล้วก็มาดูว่าปีนี้ One Piece จะปิดไปกี่สิบล้านอ่ะเพราะครั้งที่แล้ว
คุณอย่าพูดว่า10
เท่าไหร่ 70 ล้าน
คราวนี้ต้องมี100
ไอ้พี่ลูฟี่พูดขนาดนี้แล้ว
ไม่รู้กูพูดไปก่อนเฉยๆอะ
โอเคครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะฮะที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับ ก็ถ้าใครที่ชื่นชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วกด subscribe ช่อง
ครับผม
NEGI แล้วก็ช่อง Easy June ด้วยนะครับ
และครีเอทีฟคิมด้วยครับผม
ยืนอยู่นานแล้วไม่มีถามไม่มีคุยกับกูเลย
อุตส่าห์
กูก็ยืนไป
มาเรียกกูมาทำไม
เออ
ชีวิต
ขอโทษเลย
บ้าบอ
แล้วก็ช่องพี่ไบค์ด้วย เอ๊พี่ไบค์ยืนอยู่นะครับผมนะฮะก็ไปกด
ช่องพี่ไบร์ทไปไหนไม่รู้
sub กดกระดิ่งกันให้ครบถ้วนนะครับ
มีไปจกไปกดมันเยอะเลยมันซับเยอะแล้วไปกดพี่ดีกว่าพี่เนี่ยตามชาวบ้านเขาอยู่
เฮ้ย จะแสนแล้วจะแสนแล้ว
ตามเขาอยู่
เปิดลงคลิปนี้แสนแล้ว
ใครที่ดูคลิปนี้นะครับ แล้วก็อยากให้แกล้งพี่จูนฉลองแสน sub ยังไงก็คอมเมนต์มานะครับ
ครับผม
เจอกันใหม่ในคลิปหน้า
แล้วทำไมต้องแกล้งด้วยการฉลองแล้วแกล้ง
สวัสดีครับ